สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟิลค่ะ
เราสามารถพูดภาษาจีนได้ไหม
พูดไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะแล้วมีคำไหนในภาษาจีนที่เราพอจะรู้จักบ้างไหมคำง่ายๆแปลว่า
นีห่าวค่ะ สวัสดี
เรามีแผนอยากไปเที่ยวเมืองไหนหรือว่าที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะในจีน
อยากไปปักกิ่งค่ะ
โอเค งั้นวันนี้พี่มีคำศัพท์มาให้เราลองทายดูเนาะความหมายเล่นๆนะคะคำแรก จู แปลว่า หมูหรือแมว
แมว หมู
จู
หมู
หมู ถูกต้องค่ะ ข้อที่สองทู่จืแปลว่า กระรอกหรือกระต่าย
กระต่าย
นี่ใช่เปล่า
กระรอก
ทู่จืมีคิดที
กระต่าย
กระต่ายถูกต้อง ต่อไปข้อที่สามจีแปลว่าไก่หรือไข่
ไข่
ไข่ เราคิดว่าไข่ จีแปลว่าไก่ค่ะ โอเค ต่อไปข้อที่สี่เหนี่ยว แปลว่านกหรือเหยี่ยว
นก
นก เราให้เลือกคำตอบสุดท้ายแล้วเราคิดว่าอะไร
นก
นก โอเค ถูกต้อง ข้อสุดท้ายแล้ว หมาอี่ แปลว่ามดหรือสุนัข
มด
มดถูกต้อง อันนี้เราแบบรู้หรือเราเดา
เดา
เดาหมดเลย โอเค ขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะคะ ขอบคุณค่ะ